ตอนที่5ประธานชางขอโทษที่ต้องรบกวน เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของผม ให้พวกเราได้คุยกันสักหน่อย มานี่รุยรุย รุยรุยเป็นชื่อเล่นของฉัน พี่ชายดูฉันออกจริงๆด้วย มากับฉัน พี่ชายผม เดี๋ยวก่อน ถ้าปล่อยเขาไปงานของผมแล้วก็แผนการล้างแค้นคงไม่จบเหตุกันหมด ไม่เห็นเหรอว่าเธอก็ไม่ได้อยากจะไปกับคุณ บีบบังคับให้ผู้หญิงไปกับคุณ ก็ไม่ได้เป็นการกระทำของสุภาพบุรุษหรอกนะ แล้วจะทำไม เฮ้ยเฮ้ย เหมือนว่านายก็ไม่มีสิทธิ์ไปมากกว่าเขาเลยนี่นะ พี่ชายอย่าตื่นเต้นไป เขาเป็นถึงฉางหมิงเจ๋อ นี่เป็นเรื่องในครอบครัวเรา ประธานชาง ไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยหรอก เออ ทำตัวยากจริงๆนะเนี่ย จะทำผิดต่อทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ ฉันต้องฟังใครดีล่ะเนี่ย ดุยๆเป็นเขาใช่ไหมที่บีบบังคับให้นายแต่งตัวแบบนี้ นายบอกพี่มาพี่ช่วยนายได้ อย่าเอาแต่ใจเลยตอนนี้รีบไปกับพี่ ผม พี่ชายก็ไม่รู้ถึงแผนการล้างแค้นของผมกับพี่สาวด้วยซ้ำ อย่างที่จะเล่าออกมาให้ชัดเจนพี่ชาย ฉันไม่เป็นอะไรจริงๆ พี่ไม่ต้องมาสนใจฉันหรอก รอฉันกลับไปแล้วจะอธิบายให้พี่ฟังเรื่อยๆขอร้องพี่ละ ประธานกู้ ปล่อยคนของผมจะได้ไหม คนของนายอะไรกันเขาไม่ได้เป็น ด้วยซ้ำ นักข่าว ประธานจางประธานกู้ วันนี้ที่ทั้งสองท่านมาพบกันมีแผนความร่วมมืออะไรหรือไม่ ประธานชาน MC Group ไม่เคยก้าวเข้ามาอยู่ในวงการเกมมาก่อน เมื่อก่อนที่ท่านครอบครองกิจการบริษัทเกม ไอ้ลู่มาไป เป็นกลยุทธ์อะไรใหม่ๆในการพัฒนาหรอคะ ประธานกู้บริษัทในนามของคุณ ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดมือถือ ท่านมีอะไรจะพูดถึงเรื่องนี้หรือคะ ไม่มีอะไรที่สามารถบอกได้ครับ ท่านเป็นอะไรกับผู้หญิงที่อยู่ข้างๆท่านนี้กันแน่คะ อย่าถ่ายรูปฉัน ถ้าถูกค้นพบตัวตนเป็นอันดับรองที่สำคัญที่สุดก็คือจะให้คุณอารู้ไม่ได้ว่าฉันกับพี่สาวกำลังเข้าใกล้ฉางหมิงเจ๋ออยู่ ไม่อย่างนั้นเขาต้องระวังตัวแน่ อย่ากลัวนะ มีผมอยู่ พวกคุณ เมื่อครูทั้งสองท่านก็ได้ดึงมือของผู้หญิงคนนี้กันไปมา ดูว่าระหว่างพวกคุณจะเป็นความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้า คุณผู้หญิงลึกลับที่อยู่ในเหตุการณ์ท่านนี้ โปรดพูดความเห็นของคุณมาสักหน่อย ไม่นึกเลยว่าท่านจะทำให้ประธานทั้งสองท่านเปิดศึกชิงรักหักสวักกัน มีอะไรจะพูดต่อเรื่องนี้หรือไม่ นั่นน่ะสิ กรุณาพูดมาหน่อยสิ ทุกคนเข้าใจผิดกันแล้ว เธอเป็นคนของผม ซุ่มซ่ามมาก มักจะหกล้มเมื่อครู่โชคดีที่ประธานกู้ช่วยไว้ไม่ถึงกับหกล้ม อีกอย่างเดือนหน้าประธานกู้เขาก็จะจัดงานมั่นหมายแล้ว แถมยังมั่นกับคุณหนูของบ้านนายกเทศมนตรีซ่ง แล้วจะไปมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับผู้หญิงอื่นได้ยังไง นั่นน่ะสิ เกือบลืมไปเลยว่าพี่ชายก็ใกล้จะมั่นแล้ว แล้วฉันจะร้อนตัวอะไรกันเนี่ย นั่นก็เพราะหรือว่าฉันยังชอบพี่ชายอยู่อย่างนั้นเหรอ โรยอี ฉันจะแต่งงานแล้ว เขาไม่ได้เป็นคนชั้นเดียวกันกับฉันด้วยซ้ำ ประธานกู้ นักข่าวพวกนี้ก็ยกให้คุณล่ะ พวกเราขอตัวก่อนล่ะ ว้าว ไม่นึกเลยว่าประธานชางที่ไม่เข้าใกล้สาวงามมาแต่ไหนแต่ไรจะมีแฟนละ นี่เป็นข่าวใหญ่จริงๆ รีบถ่ายไว้เร็วเข้า ข่าวของเขา เธอยังกล้าถ่ายอีก อยากตายเหรอ MC Group ของเขาผูกขาดกับวงการสื่อไว้แล้ว จะทำผิดต่อเขาไม่ได้ ช่างหมิงเจ๋อท่านนายยังกล้าแตะต้องเรื่อยๆแม้แต่นิดเดียว ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่ ตอนที่6เกี่ยวกับความทรงจำในอดีต ตั้งแต่เล็กจนโต พี่กู้หอยเฉิน ก็อยู่ในฐานะที่ผมคอยเฝ้ามองมาโดยตลอด มีปัญญาเฉลียวฉลาด ฐานะทางบ้านดีมาก หน้าตาก็โดดเด่น คำจำกัดความอะไรที่เรียกว่า perfect ก็เอามาไว้ที่เขาได้หมด แต่ก็ไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ การเฝ้ามองนี้กลับฝังลึกแน่นลงไปในใจของผม ก่อให้เกิดเป็นความรักที่ทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัว ที่แท้ผมก็ไม่เหมือนกับคนอื่นเขา ผมชอบผู้ชาย รุ่ยรุ่ยนายเป็นคนแรกที่ได้ฟังเพลงเพลงนี้ ขอบอกไว้ก่อน ว่าฉันเพิ่งเล่นเพลงนี้เป็น ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ค่อยคล่อง นายชอบหรือเปล่า เพราะมากเลย ผมชอบเขามากจริงๆ ชอบแบบไม่อาจควบคุมได้ เสียงการเต้นของหัวใจแทบจะกลบเสียงของผมมิดแล้ว พี่ชาย เพลงของพี่ผมชอบหมดเลย ผมเป็นคนแรกที่ได้ฟังพี่ชายเล่นเพลงเพลงนี้ หรือหมายความว่าผมก็เป็นคนพิเศษที่สุดในใจของพี่เหมือนกัน พี่ชาย ผม ระวัง พี่ชายใช้ร่างกายมาบังกำบังผมไว้ แต่ในขณะเดียวกันนั้นเอง รุ่ยรุ่ยนายไม่เป็นอะไรใช่ไหม จู่ๆผมก็ขี้ขลาด ผมกลัวว่าพี่ชายจะไม่ใช้สายตาแบบนี้มองผมอีก แต่ใช้เสียงแบบนี้พูดกับผมอีก เรียกผมว่ารุ่ยรุ่ยอย่างเป็นห่วงอีก ผมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆ ผมกลัวว่าหลังจากที่เขาได้รู้ว่าผมเป็นคนแบบไหนแล้ว ก็จะเหมือนกับคนทั่วไปที่มองผมด้วยสายตารังเกียจ ผมในตอนนั้นต่ำต้อยราวกับฝุ่นผง ลงมาระลอกหนึ่ง ก็พัดผมปลิวไปได้เลย ตอนนี้เขาจะมั่นแล้ว นึกย้อนถึงเรื่องพวกนี้จะไปได้อะไรประโยชน์อะไรกันล่ะ คุณนั่งเงียบมาตลอด เป็นอะไรไป อาหารพวกนี้ไม่ถูกปากเหรอ เปล่านี่ ก็อร่อยหมด ฉันไม่สบายนิดหน่อย เลยไม่ค่อยอยากอาหาร ขอโทษด้วย ที่ไปขัดขวางความสุขของคุณ ฉันขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ผมไปส่งคุณเอง ประธานชันจอดที่หน้าคอนโดก็พอ ฉันเดินเข้าไปเองได้ ขอบคุณที่มาส่งฉัน ขอบคุณผม ไม่สู้ให้ค่ารถผมดีกว่าไหม อ๋อ เป็นผู้ชายที่แปลกจริงๆ เป็นถึงประธานยังจะจุ้นจี้กับค่ารถแค่นี้อีก ยายโง่ ฉันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น เอ๊ะ อันนี้สิถึงจะใช่ ประธานเขาจะจูบฉัน ประธานชาญ ฉันตกลงแค่กินข้าวท่านกับท่าน หวังว่าท่านจะไม่เข้าใจผิดไป เพราะผมทำไมทำไม่ได้ที่จะปล่อยให้คุณจากไปอย่างนี้ ทีหลังคุณอย่าไปเสียใจให้คนที่ไม่สำคัญอีก มิฉะนั้น ถ้าทำสีหน้าอย่างนั้นหรืออย่างเมื่อกี้นี้อีก ผมคงอดไม่ไหวที่จะทำเรื่องเกินเลยกว่านี้ ฉันเหนื่อยแล้ว ประธานชาญ ท่านรักษาตัวด้วย ฉันไปก่อนละ ครั้งหน้าให้พี่สาวมาดีกว่า ฉันรับมือไม่ได้จริงๆ ผู้ชายที่อยู่ข้างหน้านี้ที่จ้องฉันอย่างกับสัตว์ป่าดุร้าย ฮะ ถ่ายติดไหม ถ่ายติดไหม นี่เป็นข่าวใหญ่เลยนะ ถ่ายติดแล้ว ว่าแต่ถ้าข่าวนี้แพร่ออกไปจะไม่มีปัญหาจริงๆเหรอ เธอก็วางใจเถอะ พวกเรารับเงินไว้แล้ว ทำงานเรื่องการปล่อยข่าวไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อย มีคนอื่นเขาทำอยู่นะ กลับมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เป็นยังไงบ้าง คืบหน้าอะไรไหม แล้วไงต่อ พวกเรากินข้าวกันไปไม่มีแล้ว พี่สาวผมคือว่า เรื่องนั้น พูดไม่ออกด้วยซ้ำ ก็แค่เดทครั้งแรกไหมล่ะ ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ นายทำได้ดีแล้ว ไม่ได้ ฉันยังต้องไปห้องน้ำอีกรอบ อย่าลืมไปซื้อยาแก้ท้องเสียที่ร้านขายยาให้ฉันกล่องนึงด้วยนะ อืม นี่ก็เป็นแค่การจูบเอง ไม่ต้องไปใส่ใจก็ได้ ไม่ใช่เหรอ เบื่อจริงๆ ไม่อยากเจอเขาอีกแล้ว แต่พรุ่งนี้ไปทำงานก็ยังต้องเผชิญหน้ากับเขาอีก ฉันควรจะทำยังไงดี ตอนที่7เมื่อวานคิดอยู่ในหัวทั้งวันเลย ฉันควรจะเผชิญหน้ากับประธานยังไงดีเนี่ย สุดท้ายก็ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน โอ้ย ปวดหัวจัง แต่คิดมากไปไม่ได้แล้ว ถึงยังไงในสายตาเขา คนที่จูบกับเขาก็เป็นพี่สาวไม่ใช่ฉัน ขอแค่ฉันทำใจให้สบาย แล้วเป็นพนักงานตัวเล็กๆก็พอแล้ว คึกคักจัง ทุกคนมุงกันพูดเรื่องอะไรอยู่ อรุณสวัสดิ์ รุ่ยรุ่ยนายมาแล้วเหรอ รีบมาซุบซิบด้วยกันสิ ประธานคนใหม่ของเราไม่เคยมีข่าวเฉามาโดยตลอด แต่ไม่นึกเลยว่าครั้งนี้จะถูกปาปารัสซี่ถ่ายติดแฟนสาวของเขาได้ ดูสิ ดูเร็ว ขึ้น top chart อันดับหนึ่งแล้วนะ ก็แค่ปากโดนกันแป๊บเดียวเอง พ่อหัวซะโอเวอร์ เละเทะตุ้มเป๊ะอะไรกันเนี่ย พวกปาปารัสซี่ที่สมควรตาย รีบไปกลับไปที่ทำงาน ประธานมาแล้ว เร็วเร็วเร็วโอ๊ย ขอโทษ อะ เจ็บจัง ไม่เป็นไรใช่ไหม อ่ะ ขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้า ซางหมิงเจ๋อมาอีกแล้ว ผมไม่เป็นไรขอบคุณครับประธาน เขามาพยุงฉันทำไมเนี่ย เข้าออฟฟิศไปกับฉัน ครับประธาน เขาต้องมาหาเรื่องฉันเพราะเขาสาวแน่ เออ เข้าไปได้สักทีสัญญาณแจ้งเตือนเงียบแล้ว ดูไปแล้วประธานอารมณ์ไม่ดีเลย พวกคุณว่ารุ่ยๆจะเป็นอะไรไหม ทีมงานเรื่องเล็กทำโอกาสการล้างแค้นพังคือเรื่องใหญ่นะสิ ถ้าประธานรู้ว่าฉัน หาคนมาแอบถ่าย แล้วตัดสินใจบอกว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กับฉันแล้วก็ พี่สาวต้องฆ่าฉันตายแน่ๆมัวยืนอ้ำอึ้งทำไมอยู่ทำไม มานั่งก่อนสิ นั่งลงอย่างเชื่อฟัง เอ่ยปากรับผิดชอบก่อนไม่ว่าอย่างไร ก็ตามฉันต้องพยายามที่จะอยู่ต่อให้ได้ ท่านประธาน ผมผิดไปแล้วผม ประธาน อย่าขยับ นายรู้ตัวว่าผิดก็ดีแล้ว ครั้งหน้าอย่าบาดเจ็บอีก เอ๊ะ ฉันปวดใจนะ เมื่อวานนาย เย่จื้อหมิง ท่านหมิงเจ๋อ นายนี่มันใช้ได้นี่เขาซุบซิบขึ้นท็อปชาร์ตอันดับหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าเคยคุยกันว่าจะโสดไปด้วยกันเหรอ ขอโทษด้วยมารบกวนแล้ว พวกคุณเชิญต่อ มาไม่ใช่นะ ท่านอย่าเข้าใจผิดอย่างเด็ดขาดผมแค่เลขาคนใหม่นะครับ อ๋อเข้าใจเลย เลขาติดตัวสินะ ประธานก็ แค่ติดพลาสเตอร์ให้ผมเท่านั้นเอง ก็เหมือน กับคำพูดที่แอบมีกิ๊กนั่นเลยนะ เลขาลินไม่ต้องสนใจเขา นายออกไปชงกาแฟให้เขาก่อน ครับประธาน กรุณารอสักครู่ กาแฟจะมาเดี๋ยวนี้ เกลียดการที่มีคนอื่นมาแตะต้องชานหมิงเจ๋อโดยตลอด ไม่นึกเลยว่าจะออกตัวติดพลาสเตอร์ให้เลขาน้อยๆเอง <laughs> น่าสนใจจริงๆ ตอนที่8ชางหมิงเจ๋อ นายมีเลขาน้อยๆเพิ่มมาอีกคนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย น่ารักอยู่นะ ฉันขอเตือนนายไว้ มีอะไรก็พูดมาตรงๆ อ้อมค้อมให้น้อยๆหน่อย ครั้งนี้นายมาหาฉันมีเรื่องอะไรอีก ฉันจะมีเรื่องอะไรได้ล่ะ เห็นที่นายชอบทั้งชายทั้งหญิง ฉันอิจฉานะสิ เมื่อไหร่จะติดพลาสเตอร์ให้ฉันบ้างล่ะ ตีผีปาก ตีฝีปากให้น้อยๆหน่อย นายมาชิมมักฉันสักรอบ ฉันก็จะติดให้นาย ติดทั้งหน้าเลยก็ได้ ไม่ต้องหรอก พวกเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า ลึกลับ ทั้งยังเซ็กซี่ ให้ได้พอตัวอยู่ ตกลงว่านายเป็นอะไรกับผู้หญิงคนนั้นกันแน่ พูดจริงๆนะ รู้จักนายมาหลายปีขนาดนี้ ฉันก็ยังไม่เคยเห็นข้างกายนายมีผู้หญิงเลยสักคน แล้วยังสนิทขนาดนี้อีกด้วย ทำฉันซะ ฉันคิดว่านายชอบผู้ชายมาตลอด แล้วแอบชอบฉันนะ ขนลุกชะมัด อยากโดนต่อยไหม ฉันจะชอบใครก็ไม่เกี่ยวอะไรกับนาย โถย แล้วเล่นหน้า อย่าทำขรึมขนาดนี้ได้ไหม ฉันเปิดบริษัทใหม่นะ เมื่อไหร่จะพามาอาซอมาเดินเที่ยวบ้าง ว่างแล้วค่อยว่ากัน เสียงเปิดประตู แขกท่านนี้กาแฟของท่านครับ หลิงหลิงด้วยด้วยอี้ แขกอะไรกัน ฉันมีชื่อนะ ฉันชื่อเย่จื้อหมิง ผู้ช่วยตัวน้อยชื่ออะไรเหรอ หลินลุยอี้ ชื่อนี้ก็น่ารักเหมือนคนนะเลยนะ กาแฟที่ชงก็สุภาพชั้นนำคุณภาพชั้นนำ แปลกเกินไปแล้ว เรียกฉันว่าเจ้าหมิงเถอะ ขอบคุณครับ ขอบคุณประธานเย่ที่ชมครับ ไม่พอใจ จริงสิ ทางนั้นฉันเองก็ขาดผู้ช่วย จะไปเติบโตที่บริษัทของฉันไหม ฉันสามารถให้เงินเดือนนายเป็น2 เท่า อั่งเปาตอนสิ้นปีก็จะเพิ่มโบนัสให้ไม่น้อยด้วย ฉันเชื่อว่าประธานชางคงไม่ถือสาหรอก เงินเดือน2 เท่า ผม เขาเป็นคนของฉันนะ ทางที่ดีนายก็อยู่ห่างๆเขาหน่อย เฮ้อ นายกลายเป็นคนขี้งกขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตัวเองก็มีแฟนสาวอยู่แล้วชัดๆ ยังมาแย่งชิงผู้ช่วยตัวเล็กๆกับฉันอีก เย่จื้อหมิง นายเองก็รู้จักนิสัยฉัน อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำเป็นครั้งที่สอง โถยโถยนายก็รู้ว่าฉันชอบล้อเล่นใช่ไหมล่ะ บริษัทนั้นของฉันจะมาเทียบกับบริษัทใหญ่ๆของนายได้ยังไงกันล่ะ มามุกนี้ให้มันน้อยๆหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไปก่อนละ อย่าลืมพาอาซอมาเที่ยวด้วยนะ อาซอคงไม่ได้พูดถึงฉันสินะ เลขาหลิง เขาเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กของผม ก็ชอบมาก่อกวน หลายคำพูดพูดไปก็ลืม ครับประธาน ถ้าครั้งหน้าเจออีกก็หลบๆไปก็ได้ วางใจเถอะครับประธาน ท่านกับ MC Group สิ ถึงจะเป็นเป้าหมายของผม สายโทรออก ฮัลโหล เลขาอู้ ช่วยผมสืบคนคนหนึ่งหน่อย หลินรุ่ยอี้ เฮ้อ คืนนี้ทำมันฝรั่งตุ๋นกับเนื้อเซอร์รอยให้พี่สาวแล้วค่อยต้ม เอ๊ะ ทำไมข้างล่างตึกถึงมีคนเยอะขนาดนี้น่ะ เล่นสำหรับถ่ายภาพถ่ายเตรียมไว้พร้อมหรือยัง วางใจเถอะ ลับๆล่อๆเป็นกลุ่มคนที่แปลกจริงๆ พี่ผมกลับมา พี่สาว พี่ทำอะไรน่ะ เข้ามาเดี๋ยวเข้าคราวหน้ากลับมาก็ระวังหน่อย ฮะ อาเจ้ พี่แต่งตัวแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ตอนนี้พี่สาวของนายน่ะเป็นคนดัง หืม พี่สาวพี่ไปก่อเรื่องที่ไหนมาอีกเหรอ ยังถามแซงอะไรอีก ก็เป็นเรื่อง งามหน้าที่แกทำให้ไม่ใช่หรือไง ไม่นึกเลยว่าจะไม่บอกฉัน แทนแทนส่งแล้วที่เป็นน้องชายคนเก่งของฉันเก่งมากนี่ ฮ่าฮ่าผมไม่ได้จงใจไม่บอกนะ พี่ฟังผมอธิบายก่อน ไม่ต้องอธิบายแล้ว เอาประธานไว้ได้อยู่หมัดแล้ว จะชมนายก็จะไม่ทันแล้ว นายนี่มันร้ายอยู่นะเนี่ย นี่ถือเป็นคำชมอะไรเนี่ย ต้องขอโทษ ต้องโทษพี่นั่นแหละ ที่ให้ผมปลอมตัวเป็นผู้หญิง ประธานนั่นเป็นพวกบ้ากามชัดๆ รุ่ยรุ่ยขอโทษด้วย ไม่ พี่สาว ผมไม่ได้หมายความว่าจะโทษพี่ เพราะว่า ต่อไปก็ยังต้องให้นายปลอมตัวเป็นฉันอีก ฉางหมิงเจอคนคนนี้หัวแหลมไป ถ้าเกิดเปลี่ยนคนแล้ว ถูกเขาจับได้ก็คงไม่ดีแล้ว ต่อไปก็อินตามแผนกันเดิมของเราวางยา ลอกเขาขึ้นเตียง ฉวยโอกาสถ่ายรูปหลุดของเขาไว้ เขาก็ได้แต่ทำตามที่เราชักใยอย่างเชื่อฟังแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า